การตั้งแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมแต่ละธรรม จากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ของธรรมแต่ละธรรม เป็นการทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงของธรรมแต่ละธรรม เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรม ของธรรมแต่ละธรรม ทำให้เกิดเป็นวิกฤต อุปสรรค เกิดขึ้น กับธรรมแต่ละธรรม เกิดการเบียดเบียนเปลี่ยนไปมา ระหว่างธรรมทั้งหมด ที่เกิดจากการดึงดูดบ่อเกิด ของธรรมแต่ละธรรม ที่ดึงดูดบ่อเกิด ให้ธรรมทั้งหมดเกิดเป็นธรรมของตนเอง ทำให้เป็นวิกฤต เกิดขึ้นกับธรรมทุกธรรม ที่ถูกดึงดูดบ่อเกิด ให้เกิด ไปเป็นธรรมอื่น ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หยุดวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ที่เกิดจากธรรมอื่น ธรรมที่เป็นกิเลสรุกเข้าหา ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อดึงดูดบ่อเกิด ให้เกิดเป็นธรรมอื่น เกิดเป็นธรรมกิเลส บังคับควบคุมธาตุ ให้เปลี่ยน ไปเป็น ของธรรม อื่น ที่รุกเข้ามาในนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการยึดธรรม ยึดธาตุจากนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ได้จากการ ดึงดูดบ่อเกิดให้ธรรมทุกธรรม เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อเป็นที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ธรรมกิเลส ที่รุกเข้ามาในนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นกระแสธรรมกิเลส ธรรมที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อยู่ใน ร่างกายทุกท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิด จากศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมกิเลส ดึงดูดบ่อเกิดศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ดึงดูดบ่อเกิดให้เกิดเป็นธรรมกิเลส ให้ธาตุ อยู่ในการบังคับควบคุม ของธรรมกิเลส ให้เป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ให้ถูกยึดธรรมยึดธาตุ ไปเป็นของนิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรมที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร การยึดธรรมยึดธาตุ จากนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ ท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรถูกยึดธรรมยึดธาตุ ไปเป็นของ ธรรมกิเลส ทำให้ ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นไปตามแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ให้อยู่ในโครงสร้างกทมขอ เป็นโครงสร้าง ที่กิเลสบังคับหลอกลวงให้ท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ เป็นศัตรูกับตัวเองเป็นศัตรูซึ่งกันและกัน อาฆาตมาตร้ายเบียดเบียนจองเวร ทำร้ายทำลาย ตัวเองทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน ถูกบังคับหลอกลวง ให้เป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ เป็นคู่กรรมคู่เวร เป็นเทพบุตรเทพธิดาของกิเลส ให้ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวางกิเลส ให้ยึดมั่นถือมั่น ในคนสัตว์สิ่งของ ในตัวตน ที่กิเลส ตั้งแผนผังสำเร็จ เพื่อ บิดเบือน เบี่ยงเบน ไม่ให้ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัย ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เปลี่ยน เป็นการศรัทธาเลื่อมใส กิเลส แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่บังคับหลอกลวง ให้คุ้นเคยให้ยอมรับสภาพ ยอมพ่ายแพ้ ให้ถูกยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกทำกิเลส ดึงดูดบอกเกิด ให้ทำบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นธรรมกิเลสใหม่ๆ บังคับควบคุมให้ธาตุ ไปเป็นของธรรมกิเลส อยู่ในการบังคับควบคุมของกิเลส เป็นการยึดธรรมยึดธาตุ จากการรุกของกิเลสเข้ามาในนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร โครงสร้างกทมขอ ทำให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ แตกแยกในตัวเอง แตกแยกซึ่งกันและกัน อยู่ในสภาวะ เสื่อมสลาย ไม่ตั้งมั่น อยู่เป็นปกติ เป็นสภาพ ที่เปลี่ยน ไปเป็น แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่เป็นสภาพไม่มั่นคงไม่ยั่งยืน เสื่อมโทรมเสื่อมสลาย จากการถูกยึดธรรมยึดธาตุ ไปจาก นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไปจาก ทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อสร้างเป็นนิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรมที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร โครงสร้างกทมขอ ที่กิเลสยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากทุกท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้ เกิด แก่ เจ็บ ตาย ที่เป็นภัยพิบัติ สงคราม ขาดแคลน ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เป็นปัญหาอุปสรรค วิกฤตเกิดขึ้น ทำให้ชีวิตเป็นยังอยู่ ไม่มั่นคงไม่ยั่งยืน ไม่ตั้งมั่นอยู่ได้ ขาดแคลนองค์ประกอบของชีวิต ขาดแคลนทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ การยึดธรรมยึดธาตุของกิเลส ทำให้เป็นการบูชายัญ คนสัตว์สิ่งของ ทำร้ายทำลาย คนสัตว์สิ่งของ ให้เป็น ซาก คนสัตว์สิ่งของ นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นทรัพย์สมบัติ อาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพื่อให้กิเลสที่มีอยู่มาก ในซาก คนสัตว์สิ่งของ ธาตุ ที่กิเลสบังคับ ได้มาก ในซากคนสัตว์สิ่งของ เข้าสู่ร่างกาย คน สัตว์สิ่งของ เข้าไปเป็นองค์ประกอบ ของร่างกายคนสัตว์สิ่งของ เกิดการรวบรวมกิเลส ธาตุ ที่กิเลสบังคับได้มากในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ตั้งแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลสกทมขอ ได้หนาแน่นได้กว้างขวาง ที่เกิด การยึดธรรมยึดธาตุ ไปจาก ร่างกายคนสัตว์สิ่งของมากยิ่งขึ้น เป็นการบูชายัญคนสัตว์สิ่งของมากยิ่งขึ้น การบูชายัญ คนสัตว์สิ่งของ เพื่อเกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ เพื่อนำซากคนสัตว์สิ่งของ มาเป็น ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่ทำให้เกิดแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอ หนาแน่นมากขึ้น เกิดเป็นภัยพิบัติเป็นสงคราม เป็นการขาดแคลน ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ที่เป็นแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ที่เกิดขึ้น กับนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่เป็นลักษณะมหาบุรุษ ไม่เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ให้เป็นตัวตน ไปตามแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ให้เป็นคน เป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นเปรตอสุรกายนรกโลกัน ถูกบังคับหลอกลวงอยู่ในวังวน กระแสธรรมกิเลส อยู่ในวัฏฏะสงสาร ที่กิเลสบังคับควบคุม เพื่อยึดธรรมยึดธาตุ ให้อยู่ในวงจรบูชายัญ คนสัตว์สิ่งของ ที่กิเลสบังคับหลอกลวง เพื่อให้นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ถูกเปลี่ยน ไปเป็นนิพพานธรรม กิเลสนิพพานธรรมที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร การบูชายัญคนสัตว์สิ่งของ ที่เกิดรายละเอียด ของการ ทำร้าย ทำลาย ตัวเองทำร้าย ทำลายคนสัตว์สิ่งของ เพื่อให้เกิด เป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ซากคนสัตว์สิ่งของ มีกิเลส อยู่หนาแน่น มีธาตุที่กิเลสบังคับควบคุม ได้มาก อยู่ในซากคนสัตว์สิ่งของ กิเลสที่อยู่ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของที่อยู่ในร่างกายของซาก คนสัตว์สิ่งของดึงดูดบ่อเกิดซึ่งกันและกัน ทำให้เกิดการรวมกันของ คนสัตว์สิ่งของซากคนสัตว์สิ่งของ ทำให้กิเลสบังคับคนสัตว์สิ่งของ นำซากคนสัตว์สิ่งของ มาเป็นองค์ประกอบของชีวิต นำมาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทำให้บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่อยู่ในตัว ของคนสัตว์สิ่งของที่อยู่ในซากคนสัตว์สิ่งของ ถูกดึงดูดบ่อเกิด ไปเป็นของทำกิเลส ไปเป็นกิเลสใหม่ๆ บังคับควบคุมธาตุให้อยู่ใน อำนาจบังคับของกิเลสมากยิ่งขึ้น เกิดเป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส มากยิ่งขึ้น ที่ทำให้คนสัตว์สิ่งของถูกหลอกลวง ให้เป็นคนพาล เป็นโจรไม่มีทานไม่มีศีล ไม่มีสมาธิ ไม่ให้รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้รวบรวมรักษากิเลสไว้ในตัว เพื่อถ่ายทอด ให้กับทุกส่วนนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รายละเอียดของการบูชายันคนสัตว์สิ่งของ นำคนสัตว์สิ่งของ มากักขัง ทรมาน ในทุกรายละเอียด ที่ไม่เป็น ไปตามแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้คนสัตว์สิ่งของ เป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลสในทุกรายละเอียด ให้คนสัตว์สิ่งของ ถูกกักขัง ให้อยู่ในสภาพ ที่เป็นรายละเอียด ของการบูชายันคนสัตว์สิ่งของ ให้อยู่ใน ภพ ในภูมิ ที่เป็นอบายภูมิ อยู่แบบขาดแคลนทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ อยู่แบบ เป็นผู้ รับใช้ ให้กิเลสใช้ร่างกาย เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน รวบรวมกิเลสไว้ในตัว ทำให้อยู่ในวัฏฏะสงสาร อยู่ในอบายภูมิ อยู่ในตัวตนที่กิเลส บังคับควบคุมได้ ดังปรากฏในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ที่คนสัตว์สิ่งของ ถูกบังคับ ล่อลวงจากกิเลสให้บูชายันคนสัตว์สิ่งของ ให้เรียน เดรัจฉานวิชา เรียนไสยศาสตร์ ไสยเวทเรียนเพื่อ รวบรวมโลภโกรธหลง เรียนรู้ เพื่อทำร้ายทำลาย คนสัตว์สิ่งของ เรียนรู้ เพื่อลงรายละเอียด การบูชายันคนสัตว์สิ่งของ เพื่อรับแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสเก็บไว้ในตัว เพื่อถ่ายทอด สู่ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อให้กิเลส ยึดธรรมยึดธาตุ จากนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรได้เรียนรู้ได้ปรับปรุงพัฒนาตัวเอง ประชุมรวมธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เปลี่ยนแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมดของธรรมกิเลส ให้เป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรจากธรรมทั้งหมด เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนบาสิกาจารย์คนนกยูง ได้นำให้เราอดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยและลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อรวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรจากธรรมทั้งหมด เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรตลอดไป